ท้อง7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือน
ครับผม
ท้อง
เพิ่ง
ก็พอได้ครับเนี่ย
TK 202เอ้ย020ครับ
TK 020
ครับผม ทศพล YZ 116ครับ
ท้องทศพลนะครับ YZ 116นะครับเนาะ
ครับ มาลูกงาม
ตัวนี้ท้องจะเดือนครับไอ้นี่
ตัวนี้ท้องที่เขา4 เดือนครับ
ท้องขอ4 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
ทศพล YZ 116
ถ้าราคาอันนี้แล้วจบเลยนะครับ 79,000แมนครับ
79,000 ราคาจบเลยราคานี่
จบเลยบ่มีต่อ
ผมมีต่อแต่ว่าอีสานส่งฟรีได้เนาะ
แมนครับ
โปรโมชั่นคืออีสานส่งฟรีนะครับผมภาคอีสานนะครับผม 79,000 บาทนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผมพบกันกับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาเปิดราคางัวหนาคอนนะครับเนาะ สองแม่ม่านนะครับผม เป็นสองตัวที่นำเข้ามาใหม่ได้เนาะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่กุ้งครับ นี่แหละครับเจ้าของงัวนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่กุ้งเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ตัวนี้มาใหม่ได้เนาะ
ครับมาใหม่
สดๆร้อนๆเลยนะครับผม เป็นงัวสายโครงสร้างด้วย
ครับเน้นโครงสร้าง
เน้นโครงสร้างนะครับ
โครงสร้างผสมพอดีๆนะ
สองแม่นะครับเอามานี่เปิดเดี๋ยวให้รายละเอียดทีละแม่ได้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ครับรายละเอียดเป็นจะได้ครับนี่
ตัวนี้ ท้อง7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือน
ครับผมเพิ่ง
ท้อง ก็พอได้ครับนี่
TK 202เอ้ย020ครับ
TK 020
ครับผม
ท้อง7 เดือนได้เนาะ
ครับ
ใบหลอดมีบ่ครับ
ครบครับ
ครบครับ ตัวนี้เป็นท้องลูกตัวที่ได้นี่
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะครับเนาะ เป็นงัวโครงสร้างใหญ่ๆนะครับผมสาย ฮินดูบราซิลนะครับเนาะ เพิ่นแยกลูกมาได้เนาะมันเลยจอยนะครับผม
แยกลูก แมนครับ แยกลูกมาลูกกำลังกินนมอยู่
มาอยู่กับพี่กุ้งนี่บ่โดนดอกนี่อ้วนแล้ว
อาศัยโครงสร้างนะครับ เพราะว่าถ้ามันอ้วนมากก็เป็นตัวดีตัวใหญ่
ครับ ที่สำคัญท้อง7 เดือนได้เนาะ
แมน
คุณเชียงนะครับผม
คุณเชื่องนิสัยรับประกันเลยครับ
หลังยาวดีพี่น้องครับ ในเมืองช่วงหางช่วงท้ายด้วยครับเด้อ หางยาวอำลามเลยพี่น้อง
หางยาวดี
ท้อง7 เดือนนะครับเนาะ รับประกันท้องให้ได้เนาะ
รับประกันท้อง รับประกันตำหนิครับ
รับประกันท้องรับประกันตำหนินะครับผมเดี๋ยวใส่มึงนะครับมึงนุ่มนะครับเด้อ โอ้ยหัวนุ่มเลี้ยงกันเลยพี่น้องครับ
หัวนมงามอยู่
ช่วงล่างแน่นๆนะครับเนาะ
ดีสีเต้า
สีแดงนี่ดิพี่น้องครับ แดงแบบบ่มีด่างได้เนาะ
บอ
แดงบ่มีด่างนะครับแม่นี่
แดงดีแดงเข้มพุ่นละ
เอาเดี๋ยวข้าวว่าแม่นี่เปิดรถแพงพอมาไว้ราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
ราคาบ่ครับ 93,000ครับ
93,000 บาทนะครับเนาะ
อีสานส่งฟรีราคานี้
อีสานส่งฟรีนะครับผม
ครับ
มีรถส่วนตัวพี่น้องครับ ของฟาร์มนะครับเนาะ 93,000 บาทนะครับผมท้อง7 เดือนรับประกันนะครับรับประกันตำหนิพร้อมนะครับเนาะ
ครับ
เป็นงัวทองตัวที่สองนะครับ ผู้ใดมักสายโค้งสางใหญ่ๆนะครับผมเอาไปใส่หยาหลายๆนะพี่น้องเนาะอ้วนนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะผึ่งมาใหม่ได้เนาะก็เลยประทันดูเต็มพี่น้องครับ
แม่น
ยังขาดน้ำเลี้ยงพี่น้อง ท้ายนี่ประมาณ100
105บวกครับ
น่าเนาะ150บวกๆนะครับผม สาย ฮินดูบราซิลนะครับสายหูนะครับเนาะ
เอามาบวกครับ พอพันบ่มันลอยนะถ้าเบิ่งลูกในท้องมันสิ
ง่ายเลยล่ะลูกนี่ <laughs> แม่เพื่อนเป็นสายฮินดูบราซิลนะครับผมผสมพอบรามันได้เนาะ
ลงโต ครับ
TK 202บ่
TK 202ครับ
TK 202นะครับผม โอ้ครบเครื่องมีพี่น้องครับ หูก็สวย นะครับ
โบดดีครับเครื่องโบดดี
หน้าสวยหน้าฝรั่งเลยนะครับเนาะ
เบิ่งดู
92,000 บาทพี่95,000 บาท
23,000ครับ
93,000 บาท โอ้ยตื่นแต่เช้าจังซี่ละ ดินรั่วดินรั่ว นะครับ ไปครับไอ้ไปเมืองแม่ต่อไปครับ
เดี๋ยวเอาผูกไว้กัน
นี่แหละครับสายพัฒนานะครับเนาะ
เริ่มหยาเก่งครับ ว่าจะปล่อยนี่เริ่มหยาเลยเลยงัวพวกนี้
ปั้นเครื่องตันหยาเนาะ
เริ่มตัดหยา
กินเก่งกินเก่ง กินเก่งมานี่บ่โดนดอกนี่อ้วนนี่
แม่นครับเอาให้ลงมาเถอะ
<laughs> ต่อไปผู้ใดมักสาย
โบด
โบดได้เนาะ
โบดครับ
นะครับโบดออกเหลืองๆจะหน่อยนะครับ
ไอ้มักงัวโบดมักงัวโค้งสร้าง
ครบเครื่องเลยแม่นี่นะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่ก็ถ่ายประมาณ150เพื่อนได้เนาะ
150บวกครับ
ถ่ายสูงประมาณ150นะครับ
งัวโค้งสร้างใหญ่แข้งขาใหญ่งัวโบด
โครงสร้างใหญ่แข้งขาใหญ่นะครับเนาะ โอ้ลำโต กกหางได้เห็นไหมหางครับพี่น้องครับความงามของหางนะครับ ปานไฟทอ3นะครับเนาะหางเพิ่น หางเงามันลาพี่น้องโอ้หางดกดำพี่น้องครับบ่มีดอกบ่มีดอกมีด่างแซมนะครับเนาะ ลำโตนี่ เป็นสีโบดนะครับเนาะโบดเหลืองๆได้เนาะโบดเหลือง
ครับ
มันเป็นโบดขาวนะครับเนาะ แต่ว่าเรื่องเครื่องเพิ่นนี่ครบเครื่องนะครับเนาะ
แม่นงัวโบดนี่เครื่องเพิ่นบ่ต้องห่วงครับ
ให้ยื่นไม่มาอะไรให้ยื่นนิดนึงนะให้มึง
เบิ่งลูกมา
ยื่นมึงส่งนะ หน่วยงอตัวนี้บ่จอยเด้อนี่
บ่ครับ
โอ้ตะหนอกตรงตั้งตรงตามขาเลยพี่น้องครับงามแห้งนะครับเนาะ นี่มึงซื้อขาเลยพี่น้องครับ หลังงามตัวนี้หลังงามแห้งนะครับหลังเรียบ หลังแตกงามเลยพี่น้อง
ให้ลูกแดงขนาดนี้ครับงวดนี่
เป็นทองเป็นใบนี่
ลูกที่สองในท้องครับ
ผมสอนให้ทองพอได้ครับนี่
ทศพล YZ116 ครับ
ทองทศพลนะครับ YZ116 นะครับเนาะ
ครับ
ลูกตัวแรกเคยเห็นบ่ครับ
ลูกตัวแรกแดงมันนะ
แดงพุ่นนะ
แดงเข้มเลยล่ะ
ลูกตัวแรกแดงเข็มได้เนาะ โอ้มึงจะ
เพราะว่างัวโบดเพิ่นให้ใส่พ่อใดออกพ่อนั่นครับ
ครับ
แล้วก็ให้โครงสร้างใหญ่ให้ลูกโครงสร้างใหญ่
ตัวนี้หูกับเพียงปากได้เนาะ
แม่นหูพอดีครับ
อาจจะเป็นตีลูกกระทบมาจะหน่อยนะครับผม
นิสัยคุณเชื่อง
แต่ว่าลำต้นนี่บ้ามันเลยแหละ
แม่น
นะครับ มาเครื่องแข้งเครื่องงาม
เอาลูกงาม
ตัวนี้ท้องจะเดือนครับไอ้นี่
ตัวนี้ท้องที่เขา4 เดือนครับ
ท้องขอ4 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
ทศพลไวแซด116 ไอ้เมืองนุ่มเนี่ยนะครับเด้อ
เบิ่ง
โอ้ยหัวนุ่มก็งามนะครับเนาะ
ให้ลูกยางเบิ่ง ยางดียางงาม
ต้นนี้ก็รับประกันทองได้เนาะ
รับประกันท้องครับ
รับประกันทองรับประกันตำหนิ
หาลูกวันนี้
สุดยอดเลยนะครับ สองแม่ม่านนะครับเนาะ
คุ้มครับคุ้ม
เอามาฟังเมื่อราคาที่นี่ไอ้แม่นี่
ราคานี่เป็นราคาอันนี้แล้วจบเลยนะครับ 79,000
79,000
แมนครับ
ราคาจบเลยราคานี่
จบเลยบ่มีต่อ
ผมมีต่อแต่ว่าอีสานส่งฟรีได้เนาะ
แมนครับ
โปรโมชั่นคืออีสานส่งฟรีนะครับผมภาคอีสานนะครับผม 79,000 บาทนะครับ ห่วย แม่นี่สิแม่นสิได้จวดแล้วบ่ไอ้นี่ โครงสร้างดีๆนะครับท้อง4 เดือนนะครับเนาะ ท้อง4 เดือนรับประกันนะครับผม ผสม YZ 116นะครับเนาะ
ครับ
เจ้าทศพลนะครับ งัวลูกสอง
โทรก่อนได้ก่อนครับตัวนี้
โบ๊ทครบเครื่อง เครื่องนี่ไม่มึงตีเลยง่ายแห้งนะครับเนาะ
ครับ
ชัดเจนนะครับผม งัวนี่บ่จอยบ่แห้งนะครับอ้วนสมบูรณ์นะครับ
ทั้งลูก
ติดกล่องนิดหน่อย <laughs> พี่น้องครับมากระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะกด Subscribe นะพี่น้องครับ สองแม่ใหม่นะครับนำของมาใหม่นะครับเนาะ เอาไอ้ขอเบอร์โทรนะครับที่นี่
062
062
268
268
0039ครับ
0039นะครับผมติดต่อพี่กุ้งนะครับเนาะ หรือว่า Facebook นะครับกุ้งเจริญทรัพย์นะครับผมแล้วก็ทาง YouTube นะครับเนาะ กุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้นะครับผม พี่น้องสนใจเมืองง้ออยู่ขอกอยู่ฟาร์มนะครับผมมาที่พิกัดบ้านหนองคำนะครับบ้านหนองคำตำบลน้ำคำนะครับอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ อยู่ฟาร์มเพิ่นก็มีงัวให้มันเกือบ30ตัวพี่น้องครับมีทั้งแม่ลูกแม่ม่านสาวน้อยสาวใหญ่นะครับเนาะ สายหูสายบ้ามันนะครับมีครบนะครับ ป้าพี่กุ้งนะครับ ตัวนี้79,000 ตัวพุ่น93
ครับผม แม่นครับ
ผู้ใดมัก ส่งในกันเล่าพิจารณาเอาเด้อครับเด้อนะครับ บ่าวหนุ่มเป็นแค่คนถ่ายคลิปนะครับเนาะเป็นแค่คนนำเสนอครับพี่น้องครับ บ่มีส่วนไหนส่วนเสียนะครับผมสิซื้อสิขายใคร ตกลงกันเจ้าของเขาเองนะครับเรื่องตำนี้เรื่องอย่างนะครับเนาะนะครับพี่น้องครับ ให้ มากกับเขาให้ได้ซื้อได้ขายพี่น้องครับบ่มากกะ เมืองผมก็มาเทืองได้เนาะ
ครับครับ
ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม <laughs> มึงเอาข้อมูลพี่น้องครับถ้ามากกะ ขอให้ได้ซื้อได้ขายครับพี่น้องครับ กาคลิปนี้ก็พอประมาณนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับบายครับ
ครับผม